ออกมาใหม่นะครับ ก็ต้องระวังพวกหนอนนะครับ หนอนกินใบนะครับ หนอนกินใบ นะครับยอดอ่อนๆนี้เขาชอบนะครับหนอนกินใบนะครับ แรกๆก็ ให้ ฮอร์โมนแล้วก็ ยาป้องกันและกำจัดแมลงด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันที่เคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับ มีท่านผู้ชมนะครับสอบถามเข้ามาหลายท่านนะครับว่าสังเกตอย่างไรนะครับว่า ต้นปลูกใหม่ติดหรือไม่ติดนะครับ หรือว่าฟื้นตัวหรือยังนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มาสังเกตง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือสังเกตที่ใบนะครับ ใบอ่อนหรือว่ายอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อนนะครับ มาดูวันปลูกนะครับปลูกวันไหนนะครับยี่สิบ สามพคหกเจ็ดนะครับ ก็ผ่านมาเดือนเศษๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ปลูกได้ หนึ่งเดือนเศษๆนะครับก็ฟื้นตัวเร็วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าผม เร่งให้ปุ๋ยตั้งแต่ หนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่ปลูกลงดินนะครับสังเกตนะครับใบนะครับ หรือว่ายอดอ่อนนะครับดูยอดอ่อนนะครับ นะครับ แทงขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชมทุกก้านใบเลยนะครับหรือว่าทุกกิ่งนะครับ เลยนะครับนะครับ แม้กระทั่งต้นเล็กนะครับ ที่นำมาปลูกนะครับมาปลูกเพื่อที่จะเสริมรากนะครับ นะครับก็มียอดนะครับยอดอ่อน นะครับแทงขึ้นมาใหม่นะครับนะครับอันนี้คือเสริมรากอยู่แล้วนะครับ หนึ่งต้นนะครับติดแล้วนะครับ ยอดอ่อนนะครับทุกกิ่งเลยนะครับ นะครับ ยอดอ่อนนะครับขึ้นมาใหม่ คือฟื้นตัวแล้วก็ปลูกติดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ถือว่าฟื้นตัวได้เร็วมากนะครับ นะครับ นะครับสังเกตง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับที่ยอดอ่อนนะครับอันนี้คือ ยอดนะครับยอด อ่อนนะครับ ที่สูงที่สุดนะครับ ของต้นนะครับนะครับ ช่วงแรกนะครับก็ต้องฉีดพ่นนะครับ เอนไซม์นะครับเอนไซม์ป้องกันและกำจัดเชื้อรานะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้องฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นทุกสิบวันนะครับ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับในช่วง ที่ปลูกลงใหม่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้อง ใช้ยานะครับเป็นเอนไซม์ไม่ใช่เคมีนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ได้ผลนะครับได้ผลดีนะครับหลังจากที่ เร่งทั้ง ทั้งระบบรากนะครับให้ดูธาตุอาหารมาหล่อเลี้ยงนะครับ นะครับแล้วก็ให้ สูตรปุ๋ยทั้งใบด้วยนะครับควบคู่กันไปนะครับจบนะครับ ก็ทำให้ต้น ทุเรียนนะครับที่ปลูกใหม่นะครับ ฝืนตัวได้เร็วนะครับ ฝืนตัวได้เร็ว นะครับ ก็ในคลิปหน้านะครับก็จะ มาใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งนะครับเพื่อเร่งให้เจริญเติบโตนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ อากาศชื้น นะครับเขาก็ชอบเหมือนกันนะครับทุเรียนนะครับ นะครับตามที่สอบถามนะครับเขาไม่ชอบอากาศที่แห้งแล้งนะครับแห้งแล้งนะครับ ในหน้าแล้งก็ต้องให้น้ำทุกวันนะครับท่านผู้ชมนะครับจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับถ้า มีความแล้งและว่ามีความร้อนสูงนะครับต้นทุเรียน ถึงแม้ว่าจะเป็นต้นโตแล้วนะครับก็ตายได้นะครับไม่ให้น้ำนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ตามประสบการณ์นะครับได้สอบถาม แล้วก็เคยปลูกนะครับตั้งแต่เล็กนะครับ สอบสอบถามจากญาติพี่น้องนะครับที่ปลูกอยู่ที่จันทบุรีนะครับแล้วก็จังหวัดอื่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็ ชอบความชื้นนะครับต้นทุเรียน แต่ไม่ชอบความแห้งแล้งนะครับในการแก้นะครับในช่วงหน้าแล้งก็ต้องให้น้ำนะครับ ให้พื้นดินชุ่มอยู่ตลอดนะครับก็จะไม่ทำให้ต้นทุเรียนนั้นตายนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ เรื่องโรคนะครับโรคพืช ก็ต้อง ให้ยาป้องกันและกำจัดนะครับ ทุกๆสิบวันนะครับที่ระบาดหนักก็จะให้เจ็ดวันต่อครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอัปเดตนะครับ ต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่สังเกตอย่างไรนะครับว่า รอดหรือไม่รอดปลูกลงดินนะครับ แล้วก็ฟื้นตัวหรือยังนะครับก็ตามต้นคลิปนะครับที่ ได้นำเสนอไปนะครับว่า สังเกตที่ยอดนะครับยอดออกมาใหม่ นะครับออกมาใหม่นี่คือฟื้นตัวได้เร็วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับอันนี้ถือว่าฟื้นตัวได้เร็วนะครับสำหรับต้นนี้ปลูกได้แค่ หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเศษเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ยอดอ่อนๆนะครับออกมาใหม่นะครับ ก็ต้องระวังพวกหนอนนะครับ หนอนกินใบนะครับ หนอนกินใบ ครับยอดอ่อนๆนี้เขาชอบนะครับหนอนกินใบนะครับ แรกๆก็ ให้ ฮอร์โมนแล้วก็ ยาป้องกันและกำจัดแมลงด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ